สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ชื่อนางสาวปรนัยค่ะ นามสกุลจันมั่งคั่ง ชื่อเล่นชื่อเบลค่ะ อายุ สิบเก้า ปีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ สาขาสื่อสารมวลชนค่ะ ผลงานที่ผ่านมานะคะ ก็คือการถ่ายสปอตค่ะ กับงาน วี เจ ค่ะ ซึ่งเบลคิดว่าสองงานนี้เป็นงานที่ดีมากๆเลย ทำให้เราเนี่ยได้ไปสู่สายตาของประชาชนมากมาย ให้เขาได้เห็นความสามารถของเรา เห็นว่าเราเนี่ยมีความสามารถทางด้านนี้ ไม่ว่าจะงานอะไรนะคะ ที่อยู่ในวงการบันเทิง วี เจ นักร้องหรือนักแสดงทุกอย่างค่ะ ล้วนมีเสน่ห์ในตัวเอง เพียงแต่ว่าคุณจะดึงเสน่ห์ตรงนั้นออกมาได้หรือเปล่า ส่วนความสามารถพิเศษนะคะ ก็คือการเต้นแล้วก็การร้องเพลงค่ะ และเบลก็มีบทเพลงมาฝากค่ะ คือเพลง We Belong Together นะคะ ของ Mariah Carey ค่ะ
When you left alone a part of me, it seems so hard to believe. Come back, baby, please, because we belong together. Love, I'm gonna live on when time gets round. Yours comes on to me, the front the sun comes out. Ooh, the same place, the another the best.
ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยในจิตใจของทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ